สวัสดีครับวันนี้ ผมเด็กชายธีรวัฒน์ อับดุลลาฮีวันนี้จะมาชมบ้านนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ตื้อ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  ตื้อตื้อตา ไหนแตมมายืนหน่อย ข้าขยับไปก่อนแตมหันหน้ามา หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามา นี่นะครับเด็กชาย นี่สแตมใส่กางเกงมวยไทยเทพไหม เนี่ยเด็กแถวบ้าน เห็นไหมเนี่ยเด็กคนเนี้ย เนี่ยเด็กคนนี้ เฮ้ยแตมอย่าเพิ่ง นี่ไง
น้ำขอทำมา
นี่คือลูกบอลเดี๋ยว
ยืมมา
เฮ้ยอย่า
ยืมมา
โทรศัพท์ใคร เอามาให้อ่ะ
ต่อซื้อ
เฮ้ยให้เหรอ ให้น้องไป น้องจะฟุตบอลใช่เหรอ
โทรศัพท์
เป็นอะไรแตม เอาไม้
ไม่เคยอุ่นเลยกอดมันไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไม่อย่างเดียวได้ทุกที
เข้ามาเก็บเลย
ไม่มีอะไรจะเครียดจะคิด
มา
ให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ บนหน้ากระดาษก็ น้ำตา ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ